หั่นประมาณไหนนะครับช่องๆหรือว่าหั่นแบบใหญ่ๆ
ต้อง
เขาพูดอะเอกเข้าใจเหรอวะ
อย่างนี้
ไปเอาปูเน่าเธอมา
เอาไข่
เธอ
กระเทียมพอไหม
กระเทียมแบบโอ้โหทุกคนกินข้าวหมดแล้วไม่มีใครโลปูของเขา
เมื่อกี้เขาเห็นเขาก็รีบกินข้าวเลย
เธอ กินข้าวหรือยังครับ
ยังเลยจ้ารอยูนจ้า
มีอะไรกินไหมครับผมหิวเหมือนกัน
พี่เผา
พริกเผาอีกแล้วจ้า
<laughs> พริกเผาอีกแล้วที่บ้านมีปูม้านะครับมีอะไรทำได้ไหมครับ
นี่ไงผัดพริกเผา
ปูม้าผัดพริกเผา
เอออร่อยนะ
นะเดี๋ยวนะ
มีเครื่องครบไหม
<laughs> ต้องมีอะไรบ้างครับปูม้ามี
หอมใหญ่
มี
ขึ้นช่ายมะเขือเทศ
ขึ้นชัยไม่มีมะเขือเทศไม่มีต้องทำยังไงหรอครับ
มีต้นไม่ใช่เหรอไปเก็บที่ต้นเลยปะ
ต้นอ่ะต้นยังไม่ไม่สุกอ่ะเดี๋ยวผมก็ดูมะเขือเทศแบบยังสีเขียวเลยยังกินไม่ได้นะเทป มะเขือเทศไม่มีมีแต่สีเขียวเขียวใช้ได้ไหมครับ
ดีก็ไม่ต้องใส่หรอก
แต่ว่ามีปูม้าสิบตัว
ซื้อมาเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ก็เพิ่งซื้อมาแค่สองวันเองเนื้อไม่ค่อยโอเคใช่ไหมครับ
ไม่โอเคสิเพราะว่าน้ำแข็งมันจับ
ทำยังไงดีอะอย่างนี้จะผัดแล้วอร่อยหรือเปล่านะทิพย์กินไปก่อนเนาะ
ในนี้มันของ
ไม่มีทางเลือกเนาะ <laughs> ปูมาที่บ้านแค่เนี้ยซีฟู้ดอย่างนี้แบบต้องไปซื้อตลาดไม่ตายก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ซื้อมาต้องทำเลยเราถึงจะเรียกว่า
จริงๆปูมาอันเนี้ย ผมก็แบบไม่ใช่ตั้งใจซื้อนะครับผมก็เห็นแล้วก็แบบเอ้ยปูน่ากินจังก็เลยซื้อมาไม่คิดว่าแบบใช้เมนูอะไรอย่างเงี้ย เอ้า แล้วที่บอกว่าโลกินอันนี้
โอ้ยรออยู่
ทำไมกินบะหมี่
ดูทรงแล้วไม่น่าจะอร่อยไง
ดูปูแล้วก็เปลี่ยนคิดแล้วนะครับแต่ปูโอเคนะวันนี้แบบ
ก็ได้ไม่เป็นไร
ข้างในมีเนื้อโอเคนะอันนี้หั่นประมาณไหนนะครับหั่นแบบช่อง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 หรือว่าหั่นแบบใหญ่ๆ
เฮ้ย
แพง
อย่างนี้
เขาพูดอะเอกเข้าใจเหรอวะ
พูดช่องช่องอันนี้ถูกเปล่าไม่มีใครพูดช่องช่องใช่ไหม
แว่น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 
เป็นแว่นแว่น
เว้นเว้นเด็กเว้น
แว่นคนละแว่นกับที่ใส่ตานะ
แว่นหนา
ต้นหอมต้องใช้ใช่ไหมครับ
ๆหั่นท่อนท่อน
หั่นช่องช่อง
ท่อนท่อน
แล้วก็พริกอันนี้ผมรู้ผมรู้สี่สิบห้าองศาอย่างนี้
เป็นเส้น
เดี๋ยวเอาไปให้มันเลย
หั่นเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้
อ๋อ
ยังไม่ออกเลยยังไม่หั่นเลยออกแล้วนี่หั่นฝอย
นัทที่ไม่บอกว่าเซนเซนอ่ะก็เลย
ทำไมจะไม่บอกบอกเส้นเส้นเป็นเส้นยาวๆ
แหม อาทิตย์อยู่นี่ทำอะไรไม่เป็นขึ้นมาชนะ
จบแล้วหรอครับวัตถุดิบอ่ะ
แล้ว
แค่เนี้ย
ไปเอาปูเน่าเธอมา
เอาไข่
เธอ ไม่ใช่ปูเน่าปูกำลังด
ทำให้เป็นปูอร่อีย
อ้าวเตาแก๊สใครอ่ะ
เฮ้ยทำไมที่บ้านมีมีทุกอย่างของใหม่หมดเลยอ่ะ
กระเทียมพอไหม
กระเทียมแบบโอ้โหครึ่งหนึ่งนะนี่นะ
เออโอ้โหแบบสะใจเลย
ทำน้ำพริกทุกวันเลยนะครับจะได้แบบมีวัตถุดิบทุกครั้งเลยกระเทียมเริ่มจะไหม้แล้วนะ
เนี่ย โดนเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยตายตายเอาปูใส่ไปเลย
ไฟแรงไปหน่อย
เออ
อ๋อ
เส้นแดง
ทำไมวันนี้มันเมนูเผาไฟจัง
ก็เขารู้สึกสงสารตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ปะทุกคนกินข้าวหมดแล้วไม่มีใครรู้ปูของเขา
เมื่อกี้เขาเห็นเขาก็รีบกินข้าวเลย
อ่าปูไม่เน่าปูใช้ได้เธอรีบกินข้าวเพราะว่าอะไรกลัวไปปูเน่าหรือว่ายังไง
เธอก็ต้องรู้
โอ้โห วันนี้อร่อยเพราะว่านี่แหละเพราะว่าแบบเพิ่งทำมาไงใช้เยอะไหมครับวันนี้
ไม่ต้องเยอะหรอกยุน
เอาน้ำมันไปด้วย
เอาน้ำมันด้วยใช่ไหมครับ
เออน้ำมันไปด้วยไปใส่
เออนี่แหละอร่อยเพราะว่าน้ำมันน่ะต้องมีน้ำมันเยอะๆนะจะได้แบบปูผัดแล้วก็แบบอร่อยไงเริ่มจะแบบไม่เหม็นเขาแล้วตอนแรกอะเหม็นเขาเยอะอะจะแบบ
เริ่มหอมแล้วเห็นไหมกล้ามแดงแล้วโอเคเลย
เริ่มหอมแล้วนะ
แน่นะทิพย์
ทุกคนปูนี้ไม่ใช่เน่านะคะสมก็พูดไปอย่างนี้นั่นแหละ
แค่เกือบ
อันนี้ซื้อมาเก็บไว้แค่สองวันเองเธอก็ไปซื้อกับเขาไม่ใช่เหรอ
ถ้าอร่อยขึ้นมานะยูนบอกจะไม่ให้ใครกินเลย
ป้าเจลป้าเจลก็กินข้าวหรือยังครับ
เดี๋ยวกินแล้ว
<laughs> แล้วก็ผมก็เห็นส้มใช่ไหมครับในห้องครัวแอบกินอยู่กินบะหมี่บ้านนี้ไม่มีใครสนใจผมเลยทุกคนใส่ปูใช่ไหมครับอย่าเพิ่งคนๆนะครับเพราะว่าถ้าคนไปแล้วก็เหม็นขาวนะ
แล้วตัวเองนั่งคนอยู่เนี่ย คนไม่ได้หยุดเลย
<laughs> เรามีอะไรทำผิดกำใหญ่อันเนี้ยยังไม่ถูกถูกถูกป่ะหรือ
ไม่
กินค่อยกิน
มา
ไม่ได้ลืมหรอก
ค่อยถูกก็ได้
เอ่อทุกคนผมจะมีอะไรจะบอกอ่ะแถวๆนี้นะครับเราไปเกาหลีได้แล้วนะเพราะว่าที่เกาหลีเริ่มจะฉีดวัคซีนอ่ะผมก็ไปฉีดด้วยที่เกาหลีเนาะผมก็เป็นคนเกาหลีใช่ไหมครับผมก็ต้องฉีดที่เกาหลีเดี๋ยวเขาฉีดมานะเธอน่าจะใช้เวลาประมาณสองสามเดือนเนาะ
ต้องรอคิว
เธออยู่ไปก่อนนะ
ไปด้วยดิ
ว้า
ข้าวเขียว
น่ากินมากอันนี้วันนี้ผมก็กินคนเดียวนะทุกคนจะกินข้าวมาแล้วใช่ไหมป้าเจลปกเดี๋ยวนี้เลยป้าเจลจะชิมหรือกินหรือว่าไม่กินครับ
กิน
นาทีบ้านาทีกินหรือว่าไม่กินครับ
กินเห็น กินสิไม่กินได้ไงอ่ะปูอ่ะ
แล้วก็เธอ
กินนิดนึงก็ได้
เห็นไหมสุดท้ายก็มากินทุกคน
หอมแล้วไงมันหอมแล้วเค็มไหมลองกินดิ
ชิมเหรอครับยังไม่ปรุงอะไรเลยนะ
ชิม เค็มเดี๋ยวเอาพริกเผาลงไปคั่วให้มันแห้งๆหน่อย
เอายังพอดีอ่ะเอาเจ้าลงไปเลย
เค็มปะ ลิ้นอยู่ลิ้นจระเข้
ไม่เค็มเนาะ
ไอ้นั่นไม่ใช่พอแล้ว โอ้ช้อนเดียวก็น่าจะเค็ม สองช้อนพอ
ผมก็อยากจะใส่น้ำมันเยอะๆได้ไหมครับ
สองช้อนพอก่อน ใส่ต้นก่อน
ว้าวผมคิดว่าใส่น้ำพริกเผาอีกก็ได้นะครับยังไม่แดงเลยอ่ะ
แย่งกิน กินแล้ว
ว้าวมาชิตา 너무 맛있다
ตายแล้วใส่น้ำพริกเผาห้าสิบบาทปูสองร้อย
ปูสามร้อยรู้สึกเมนูเนี้ยแบบหน้าตาเหมือนอาหารเกาหลีเนาะ
ทำไมวันนี้ไม่มีคนช่วยทำ
ตอนแรกไม่สนใจใช่ไหมแต่เริ่มจะสนใจไงเพราะว่ามันน่ากินไง
ปิดแก๊สปิดแก๊ส
ทุกคนเขาสงสารเปล่า
ป้าเจล ช่วยผมเพราะว่าสงสารหรือว่าน่ากิน
กิน
เธอวันนี้เธอเป็นอะไรเธอแกงเขาเยอะไปแล้วนะปูก็ไม่เน่าบอกว่าปูเน่า
นี่
นี่ ว้าวันนี้ก็เต็มทัดเหมือนกัน
เนื้อปูให้ดูหน่อย
ปึ๊บ
นี่ไงน้ำพริกเผา
นี่ไงเห็นไหม สามจานนะ
เธอคิดว่ามีคนกินด้วยเหรอ
เธอกินข้าวไหม
ไม่
เธอดูข้าวสิวันนี้ โอ้โหข้าวแบบฟิวชั่นเลยนะข้าวไทยกับข้าวญี่ปุ่นนะไม่น่ากินเหรอแต่ข้าวเยอะๆกินกับข้าวร้อนๆดีกว่า วันนี้ข้าวก็แบบอร่อยนะทุกคนต้องใช้มือปะ
ใช่
ต้องใช้มือนะ อันนี้ขายที่เกาหลีก็ได้นะเนี่ยอันนี้สุดท้ายแบบคนเกาหลีจริงๆอ่ะรสชาติอ่ะ
นั่นดี น้ำเยอะไหมกระทิบน้ำเยอะสิ เป็นไงคะอร่อยไหม
อืมเผ็ดพอดีอ่ะคราวหน้าผมก็ซื้อปูตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่าอาหารนี้ใช่ไหมครับกินกับข้าวร้อนๆอ่ะแบบ จบแล้วนะแบบ jingle bell แล้วนะจริงๆอ๋อกางไกรไฉแบบเพื่อนี้เหรอกางไกรอยู่ตรงเนี้ยเขาเพิ่งรู้นะเนี่ย
ตรงนี้ เดี๋ยวดูที่สุดปาก
ผมรู้สึกว่าใช้กุ้งใหญ่ก็น่าจะอร่อยนะ
อร่อย
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ปูอ่ะ
ใช่มันเนื้อกุ้งกุ้งแม่น้ำมันเนื้อมันเหนียวอร่อย
ทุกคน เห็นไหมครับอันนี้ปูแบบตัวหนึ่งใช่ไหมครับผักไปครึ่งหนึ่ง ปุ๊บใช่ไหม
เผ็ดอันเนี้ยยูนบอกไม่เผ็ด
ว้า
เผ็ด อร่อยอร่อยแต่ กำลังดี
จริงๆเขาน่าทำอย่างนี้ดีกว่าเราปูกับกุ้งแล้วก็อาหารทะเลหอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอามาแบบปลาหมึกด้วยแบบผัดที่เดียวไง
อ่ะเดี๋ยว
นี่ใช่ไหมนะทิมนี่ใช่ไหม
คนกินเป็นเรียกคนกินเป็น
กามมากินยาก
อืม
ผมคิดว่ากามอร่อยนะแต่ว่า
เอาไก่บีบสิเอาไก่กับยูนเอาไว้ไปผัดนี่สิมาม่าสิ ใช่เส้นมาม่าลงไปผัด
อันนี้เหรอครับ
ใช่
น้ำพริกเผาผัดกับมาม่า หิวเหรอคะ
หิว บอกเลย
ร้อนอ่ะจุดปูเลยเลยเริ่มจะเผ็ดแล้ว ปากแดงแล้วว้าเผ็ดด้วยแบบ อิ่มด้วยนะเหลือแค่หนึ่งตัวครึ่ง
เก้า
กำเยอะผมก็กินกำไม่เป็นนะครับกินแต่แบบตัวอย่างเดียวจำได้ไหมครับตอนแรกๆอ่ะผมก็เอาปูมาซองก็บอกว่าปูเน่านัททิพย์ก็บอกว่าอะไรปูว่าไม่เคยดีเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายผัดแล้วก็เป็นยังไงเป็นยังไง อร่อยเปล่าจริงๆอร่อยนะครับแต่ว่าถ้าแบบปูปูสดหรือว่าปูแบบตัวใหญ่กว่านี้ อร่อยมากกว่านี้อีกคราวหน้าผมก็ซื้อกุ้งกับปลาหมึกหอยมาผัดดีกว่าเพราะว่าผัดปูอย่างเดียวรู้สึกไม่มีอะไรจะกินอ่ะ
เหงา
ใช่ไหมแต่อาหารเนี้ยผมจะบอกให้นะครับทุกคนน่าจะคนเกาหลีก็ชอบนะรสชาติแบบสไตล์เกาหลีมากเลยอะแบบเผ็ดด้วยหวานด้วยแบบเค็มด้วยอย่างเงี้ยรสชาติแบบไม่เปรี้ยวใช่ไหมครับอันนี้แบบสไตล์เกาหลีจริงๆแล้วก็ผมก็มีอะไรพูดเกี่ยวกับน้ำพริกนะครับทุกคนช่วงนี้แบบหลายคนสั่งน้ำพริกเยอะสนใจน้ำพริกเผาเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าป้าเจอแบบไม่ใช่ขายแบบ business นะ
ทำเล่นๆ
เออทำเล่นๆนะครับบางทีสั่งแล้วก็แบบไม่มีสต็อกก็มีนะครับทุกคนอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับคนที่อยากจะซื้อเกี่ยวกับน้ำพริกใช่ไหมครับเขียนคอมเมนต์ให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวป้าเจลตอบให้นะครับสั่งที่ไหนบางทีไม่มีสต็อกหรือว่าตอบช้าหรือว่าแบบส่งช้าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับอันนี้แบบไม่ใช่ขายแบบจริงจังนะผู้ใหญ่แบบขายเล่นๆอะไรเงี้ยโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ